สวัสดีครับ ในคลิปนี้เราจะเสนอผลการจัดอันดับ 10 อันดับ มหาวิทยาลัยที่ดีที่สุดในประเทศไทย ปี 2023 ซึ่งเป็นผลการจัดอันดับจาก US News and World Report ที่เป็นองค์กรจัดอันดับมหาวิทยาลัยในระดับโลก และผลการจัดอันดับครั้งนี้ จะมีมหาวิทยาลัยของเพื่อนๆติดอันดับหรือไม่ เชิญชมได้เลยครับ อันดับ 10 มหาวิทยาลัยนเรศวร เป็นมหาวิทยาลัยของรัฐตั้งอยู่ในจังหวัดพิษณุโลก ถือกำเนิดมาจากวิทยาลัยวิชาการศึกษาที่ก่อตั้งเมื่อปี พ.ศ. 2510 และพัฒนามาเป็นมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒวิทยาเขตพิษณุโลก ก่อนที่จะแยกตัวเป็นเอกเทศ จากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒเมื่อปี พ.ศ. 2533 มาเป็นมหาวิทยาลัยนเรศวร โดยชื่อนเรศวรนั้นได้รับพระราชทานนามจากรัชกาลที่ 9 เพื่อสดุดีและเฉลิมพระเกียรติแด่สมเด็จพระนเรศวรมหาราช เนื่องจากพระองค์ประสูติที่เมืองพิษณุโลก และทรงเคยดำรงพระอิสริยศเป็นสมเด็จพระมหาอุปราช ครองเมืองพิษณุโลกมาก่อน มหาวิทยาลัยนเรศวร นับเป็นมหาวิทยาลัยแห่งที่สองของภาคเหนือ ถัดจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ และเป็นมหาวิทยาลัยของรัฐแห่งที่ 17 ของประเทศไทย อันดับ 9 มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี เป็นมหาวิทยาลัยในกำกับของรัฐตั้งอยู่ในจังหวัดนครราชสีมา ได้รับการสถาปนาขึ้นเป็นมหาวิทยาลัยเมื่อวันที่ 27 กรกฎาคม พ.ศ. 2533 โดยได้มีการยกฐานะจากวิทยาลัยสุรนารี ในสังกัดมหาวิทยาลัยขอนแก่นขึ้นเป็นมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี มหาวิทยาลัยประจำจังหวัดนครราชสีมา และเป็นมหาวิทยาลัยในกำกับของรัฐแห่งแรกของประเทศไทย นอกจากนี้ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี ยังเป็นมหาวิทยาลัยที่มีคณาจารย์คุณวุฒิปริญญาเอกคิดเป็นร้อยละสูงที่สุดในประเทศไทย อยู่ที่ร้อยละ 80.21 และเป็นมหาวิทยาลัยที่มีผลงานวิจัยต่อหัวคณาจารย์สูงที่สุดในประเทศไทย โดยได้รับเลือกให้เป็นหนึ่งใน 9 มหาวิทยาลัยวิจัยแห่งชาติจากกระทรวงศึกษาธิการ อันดับ 8 มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ เป็นมหาวิทยาลัยแห่งที่2ของประเทศไทย ก่อตั้งเมื่อวันที่ 27 มิถุนายน พ.ศ. 2477 ในชื่อ มหาวิทยาลัยวิชาธรรมศาสตร์และการเมือง โดยมีจุดประสงค์เพื่อเป็นสถานศึกษาด้านกฎหมาย และการเมืองสำหรับประชาชนทั่วไป ต่อมาในพ.ศ. 2495 ได้เปลี่ยนชื่อเป็น มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ นับเป็นมหาวิทยาลัยที่มีอายุยาวนานเป็นอันดับ2ของประเทศไทย และมีประวัติศาสตร์ผูกพันกับพัฒนาการทางการเมือง และความเป็นไปของชาติตลอดจนเรื่องของรัฐธรรมนูญและประชาธิปไตย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเหตุการณ์ 14 ตุลา 2516 และ 6 ตุลา 2519 และในวันที่ 17 กรกฎาคม พ.ศ. 2558 ได้มีราชกิจจานุเบกษาได้ลงประกาศพระราชบัญญัติ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ พ.ศ. 2558 ซึ่งได้มีผลให้มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์มีสภาพเป็นมหาวิทยาลัยในกำกับของรัฐ และได้รับเลือกให้เป็นหนึ่งใน9มหาวิทยาลัยวิจัยแห่งชาติจากกระทรวงศึกษาธิการ อันดับ 7 มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เป็นมหาวิทยาลัยของรัฐแห่งแรกของประเทศไทย ที่เปิดสอนหลักสูตรทางด้านการเกษตร แรกเริ่มนั้นเป็นโรงเรียนช่างไหม ก่อตั้งขึ้นในปีพ.ศ. 2447 ซึ่งต่อมาเปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนการเพาะปลูก หลังจากนั้นรวมเข้ากับโรงเรียนแผนที่ และโรงเรียนกรมคลองเป็นโรงเรียนเกษตราธิการ และในปีพ.ศ. 2456 ถูกยุบรวมเข้ากับโรงเรียนข้าราชการพลเรือน ต่อมาได้รับการก่อตั้งอีกครั้งในปีพ.ศ. 2460 ในนามโรงเรียนฝึกหัดครูประถมกสิกรรม ก่อนจะเปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนมัธยมวิสามัญเกษตรกรรม และได้รับการยกฐานะเป็นวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ จากนั้นรัฐบาลได้ปรับปรุง และรวมกิจการของวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนกับโรงเรียนวรรณศาสตร์จังหวัดแพร่ และสถาปนาเป็นมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ในปีพ.ศ. 2486 ระยะแรกมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เปิดสอนเฉพาะด้านการเกษตรเท่านั้น แต่ต่อมาได้ขยายสาขาวิชาครอบคลุมทั้งเกษตรศาสตร์ วิทยาศาสตร์ วิทยาศาสตร์สุขภาพ วิศวกรรมศาสตร์ ศึกษาศาสตร์ สังคมศาสตร์ มนุษยศาสตร์ บริหารธุรกิจ และงานบริการ และได้รับเลือกให้เป็นหนึ่งใน9มหาวิทยาลัยวิจัยแห่งชาติจากกระทรวงศึกษาธิการ ปัจจุบันมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์อยู่ภายใต้บังคับพระราชบัญญัติ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ พ.ศ. 2558 ทำให้มีสภาพเป็นมหาวิทยาลัยในกำกับของรัฐ อันดับ 6 มหาวิทยาลัยขอนแก่น เดิมชื่อว่า มหาวิทยาลัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เป็นสถาบันอุดมศึกษา และมหาวิทยาลัยแห่งแรกของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เป็นสถาบันอุดมศึกษาแห่งที่ 10 และเป็นมหาวิทยาลัยแห่งที่ 7 ของประเทศไทย ก่อตั้งเมื่อปี พ.ศ. 2505 ในชื่อสถาบันเทคโนโลยีขอนแก่น จากนั้นได้ยกฐานะขึ้นเป็นมหาวิทยาลัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือเมื่อปี พ.ศ. 2507 และได้รับการสถาปนาขึ้นเป็นมหาวิทยาลัยขอนแก่นอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 25 มกราคม พ.ศ. 2509 ปัจจุบันอยู่ภายใต้บังคับพระราชบัญญัติ มหาวิทยาลัยขอนแก่น พ.ศ. 2558 มีสถานะเป็นมหาวิทยาลัยในกำกับของรัฐ และได้รับเลือกให้เป็นหนึ่งใน 9 มหาวิทยาลัยวิจัยแห่งชาติจากกระทรวงศึกษาธิการ อันดับ 5 มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ เป็นสถาบันอุดมศึกษา และมหาวิทยาลัยแห่งแรกในภาคใต้ เป็นสถาบันอุดมศึกษาแห่งที่ 13 และมหาวิทยาลัยแห่งที่ 8 ของประเทศไทย ก่อตั้งในปี พ.ศ. 2510 โดยใช้ชื่อว่า มหาวิทยาลัยภาคใต้ ต่อมาเมื่อวันที่ 22 กันยายน พ.ศ. 2510 รัชกาลที่ 9 ได้พระราชทานนามสงขลานครินทร์ จึงถือว่าวันที่ 22 กันยายนของทุกปีเป็นวันสงขลานครินทร์ และต่อมาวันที่ 12 มีนาคม พ.ศ. 2511 ได้มีพระบรมราชโองการประกาศใช้พระราชบัญญัติ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ พ.ศ. 2511 จึงถือว่าวันที่ 13 มีนาคมของทุกปีเป็นวันสถาปนามหาวิทยาลัย ปัจจุบันได้รับเลือกให้เป็นหนึ่งใน 9 มหาวิทยาลัยวิจัยแห่งชาติจากกระทรวงศึกษาธิการ อันดับ 4 มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี เป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำของประเทศไทย ที่มีชื่อเสียงทางด้านวิศวกรรมศาสตร์ วิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และสถาปัตยกรรมศาสตร์ ตั้งอยู่ที่แขวงบางมด เขตทุ่งครุ กรุงเทพมหานคร มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี ประกอบด้วยพระนามพระจอมเกล้า ซึ่งได้รับพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทาน ตามพระบรมนามาภิไธยแห่งพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 และมีพระบรมราชานุญาตให้อัญเชิญตรา พระมหามงกุฎมาเป็นสัญลักษณ์ของสถาบัน และได้รับเลือกให้เป็นหนึ่งใน 9 มหาวิทยาลัยวิจัยแห่งชาติ รวมทั้งเป็นมหาวิทยาลัยที่ปรับเปลี่ยนสถานะจากสถาบันอุดมศึกษาของรัฐ เป็นสถาบันอุดมศึกษาในกำกับของรัฐ เป็นแห่งแรกของประเทศไทย อันดับ 3 มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เป็นมหาวิทยาลัยของรัฐแห่งแรกที่จัดตั้งขึ้นในส่วนภูมิภาค และเป็นมหาวิทยาลัยของรัฐแห่งที่ 6 ของประเทศไทย ก่อตั้งเมื่อวันที่ 22 มกราคม พศ 2507 ตั้งอยู่บริเวณเชิงดอยสุเทพ อำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ ปัจจุบันมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ มีสถานะเป็นมหาวิทยาลัยในกำกับของรัฐ ตามพระราชบัญญัติมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ พศ 2551 และได้รับการคัดเลือกให้เป็นหนึ่งใน 9 มหาวิทยาลัยวิจัยแห่งชาติจากกระทรวงศึกษาธิการ อันดับ 2 จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เป็นมหาวิทยาลัยและสถาบันอุดมศึกษาแห่งแรกของประเทศไทย ตั้งอยู่ในเขตปทุมวัน กรุงเทพมหานคร ถือกำเนิดจากโรงเรียนสำหรับฝึกหัดวิชาข้าราชการฝ่ายพลเรือน ที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวโปรดเกล้าให้จัดตั้งขึ้น เมื่อวันที่ 30 มีนาคม พศ 2442 โดยมีพระเกี้ยวเป็นเครื่องหมายประจำโรงเรียน และในพศ 2459 พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงประดิษฐานขึ้นเป็นมหาวิทยาลัย และพระราชทานนามว่า จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ปัจจุบันจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เป็นมหาวิทยาลัยอันดับต้นๆของประเทศไทย เป็นหนึ่งใน 9 มหาวิทยาลัยวิจัยแห่งชาติ อันดับ 1 มหาวิทยาลัยมหิดล แต่เดิมชื่อมหาวิทยาลัยแพทยศาสตร์ เป็นสถาบันอุดมศึกษาที่เน้นการเรียนการสอนด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพ วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสังคมศาสตร์และมนุษยศาสตร์ ตั้งอยู่ในอำเภอพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐม และมีที่ตั้งอีกหลายแห่งทั้งในกรุงเทพมหานคร จังหวัดกาญจนบุรี จังหวัดนครสวรรค์ และจังหวัดอำนาจเจริญ มหาวิทยาลัยมหิดลมีที่มาจากโรงเรียนแพทยากร ซึ่งปัจจุบันคือโรงพยาบาลศิริราช ก่อตั้งขึ้นในปีพ.ศ. 2432 ก่อนที่จะถูกรวมเข้ากับโรงเรียนข้าราชการพลเรือน เพื่อสถาปนาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย พร้อมทั้งเปลี่ยนสถานะเป็นคณะแพทยศาสตร์ แห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย แล้วถูกเปลี่ยนชื่อเป็นคณะแพทยศาสตร์และศิริราชพยาบาล ต่อมาในวันที่ 2 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2486 ได้แยกคณะวิชาด้านแพทยศาสตร์ 4 คณะ มาจัดตั้งเป็นมหาวิทยาลัยแพทยศาสตร์ และในวันที่ 2 มีนาคม พ.ศ. 2512 รัชกาลที่ 9 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานนามมหิดล อันเป็นพระนามของสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก มหาวิทยาลัยมหิดลได้รับคัดเลือกให้เป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำของประเทศไทย จากการจัดอันดับของสำนักจัดอันดับหลายสำนัก และได้รับเลือกให้เป็นหนึ่งใน 9 มหาวิทยาลัยวิจัยแห่งชาติ เมื่อพ.ศ. 2552 เป็นอย่างไรกันบ้างครับ มหาลัยในดวงใจของเพื่อนๆ ติดอันดับกันหรือเปล่าครับ อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ และหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ